โจทย์ข้อนี้ก็ให้ A และ B เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม2วงที่ตัดกันที่จุด C และ D ดังรูปนะคะ ถ้าขนาดของ BEF เป็น 28 BDF เป็น 37 ให้หาว่าขนาดของมุม DFE จะต่างจากมุม DGC กี่องศา ตอนนี้ถ้าเราลากเส้น VF นะ น้องจะได้ว่า มุมตรงเป็น 28 แล้วก็มุมนี้เป็น 37 แสดงว่ามุม D F E ก็จะเป็น 65 องศา นะ แล้วก็ถ้าเราลากเส้นนะนี่ที่ลากเส้นเปล่าไว้ให้เป็นเส้นปะ CD นะคะ เราก็จะเห็นว่ามุม DCE ก็จะกลายเป็น ก็180ลบ65ก็จะเป็น 115 เพราะว่า DCE กับ DCE กับ E DEF IDFE เป็นมุมของสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมนะคะ รวมตรงข้ามของสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมก็รวมกันต้องเป็น180แสดงว่า DCE ก็ต้องเป็น115ก็มุม CDG อันนี้เป็นมุมฉากเพราะว่ามุม CDG ก็จะเป็นมุมที่เป็นมุมในครึ่งวงกลม A นะคะ แล้วก็ถ้าเรามีสามเหลี่ยม เรามี x อันนี้ y อันนี้จะเป็น x บวก y นะคะ เพราะฉะนั้นมุมนี้ บวก90ก็จะต้องเท่ากับ115แสดงว่ามุมนี้ก็เป็น20องศา นะ DGC 20 DFE 65เพราะฉะนั้นต่างกัน โอ้ย เลขผิดเลขผิด ต้องเป็น25ถูกไหมเพราะว่าเป็น DGC บวก90ต้องเป็น115แสดงว่าตรงนี้เป็น25แสดงว่า DFE 65 DGC ก็ต้องเป็น25ก็จะต่างกันทั้งหมด40องศา